มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำน้องโตเกียวมิวสิก น้องโตเกียวมิวสิกมาแล้วจ้า มามามา
น้องโตเกียวมิวสิกนะครับ
อ้ำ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  อ่ะน้องโตเกียวมิวสิกมาแล้วครับ อ้ำเลยครับผมอ่ะไม่เข้าเลย อืมเอาอีกครับมันไม่ไม่ต้องดูเลยเอาใส่หมดนี่หมดช้อนเนี่ย
ทำบ่
ให้ร้อนเปล่าแล้ว กินแล้วข้าวโพด
เพื่อปากหน่อยเถอะ
ไอ้คำหนึ่งหมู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 เด้งหมูเด้งหมูเด้งมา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 หมูเด้งหมูเด้ง
มีเอามีดไหม
มื้อนี้พากันกินอันนี้พี่น้องชาบูเฮ็ดน้ำกินอยู่ย่านมื้อนี้อยู่ล่างสีดก็เลยไปลอยเอาเด็กหน่อยมา ลอยมาหาเนี่ย
เลยมาหาเนี่ยเดี๋ยวบอ
ลักพาตัว
ลักพาตัว ลักพาตัวลักพาตัว บัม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  อุ้ยข้าวโพดเป็นประโยชน์มากเลยเบบีกินได้ อร่อยมากใช่ไหมครับ หรือจะหมูบ่เอาหมูบ่เอาหนึ่งเอาซ้ำอาหมูเด้งหมูเด้ง
พี่เต้นนี่ลงยัง
เบิ้งเมนูลูกไข่พี่น้อง
ลงเลย
อันหมูกับอัน
ผัก
ผักกับอันข้าวโพด
อ่า
เมื่อนี่ไม่ได้กินข้าวผัดเด้เมื่อนี่กินสารอาหาร ครบสองหมู หมูเด้งหมูเด้งอันนี้ก็เป็นของผู้ใหญ่ มีน้ำจิ้มเผ็ดความอุ้ยนัตตี้
สุกแล้วเอ้า
ไม่เราต้องใส่เส้นอีกมันมันจะได้เป็นแห้งเลยไม่ถ้าเป็นน้ำมันจะแบบว่าข้นคลัก
เอานี่ไหมเอานี่ไหม
ใช่เดี๋ยวไม่แซมกินช่วยอยู่
เลย บ่ต่อเส้นเส้น
ไม่อันนี้บอกเลยมันจะเป็นแบบคล้ายแบบนี้ไง
บอกกับตักมาแตะเส้นก็ได้
ตักมาแต่เส้นบอกมาเส้นสวย
แต่กระต้มตอน
แมนเอาแต่เอาแต่กินมันไหนเพราะการกินบนน้ำมันท้องแสบเลย
เสียทอง
อุ้ยรส
โอ้ยโตเกียวทำอะไร ขายของผู้เดียวแล้ว
ดีด้าไปเอาไป
ขายของผู้เดียวแล้ว
อ่าแครอทมาแล้วโอ้ยข้าวโพดมาแล้ว
สุกหรือยังเอาออกมาไหมหรือว่าเราจะลวกมาม่าก่อนแล้วค่อยไปต้มใส่ไหม
ได้แล้ว อามัมอามัมอาหมูแดงกินช่วยหน่อย
เบิ่งแม่เบิ่งใหม่มันเป็นเต่าคือได้กินแม่เลย
ก็ใหม่แม่ หมดอยู่
กินซุปเลยเนาะ
นี่แม่
มาค่ะเซตนี้พร้อมแล้ว
ต้องเอาอันนี้คีบไม่งั้นมันจะ
จะได้ แต่ยังไม่เอากุ้งลงนะเอาไหม
ต้องอันนี้ผสมกันนะไม่งั้นมันจะเผ็ดมาก
ใช่ค่ะ
ยังก็ได้มั้ง
จุ่มจิ้มจิ้มจุ่มเอา
อย่าเอามาหมดเลยเอาคืนเดียวพอเลย เคี้ยวนะลูกนะ
พอ
คุณ
อันนี้ ใส่ ไว้ขิมาค่ายอย่างไหนนี่พ่อใหญ่นี่ โอ้ย ให้กินข้าวโพดมา เอาแต่ข้าวโพดเนาะโอเคเอ้ย อืม อ้ำ ใส่น้ำด้วย อ่ อากว่าแน่อากว่าแน่หมูเด้งกินก่อน
อาม
บา โอเค
หมูเด้งคำใหญ่มาก
หมูเด้งคำใหญ่มาก อืม
เป็นลงมา
เดี๋ยวหมดแรกกันไปส้มพี่น้องบางหมดแรกมีงานอยู่อีสานลำเพลินเจอกันได้พี่น้องเด้อ อีสานลำเพลินเตาปูนเจอกันจ้า
เป็นตาฮักตาแพงบ่พี่น้อง เวลา อั่น พ่อลูกได้อยู่นำกันน่ะ ชื่นอกชื่นใจเนาะจ้า เป็นตาฮักตาแพง พ่อบิ๊กเลาก็ดูแลลูกชายดีดี มื้อนี้คือบ่เห็นน้องนาริตะบุนี่ น้องนาริตะได้มานำพ่อบิ๊กบ่พี่น้อง มีผู้ใดรู้บ่จ้า เออ อั่น ซุมที่เว้าให้ อั่น บอสบิ๊กให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้ามาเบิ่งเด้อ เห็นบ่เพิ่นมีเวลาแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงเพิ่นก็ไปรับลูกมาคันเพิ่นมีโอกาสนั่น ผู้ใดก็ว่าแต่เพิ่นบ่คิดฮอดลูกบ่ไปหาลูก ผู้ใดสิบ่คิดฮอดลูก คันเพิ่นมีเวลานั่น เพิ่นแฮ่งอยากอยู่นำลูกเพิ่นซุมื้อซุมื้อพู้น แม่นบ่พี่น้องว่าน่ะ เออ เพิ่นแฮ่งอยากอยู่นำซุมื้อ เพิ่นมีเวลาน้อยน้อยเพิ่นก็ไป อั่น เอามา เพิ่นก็ไปเอาลูกมาอยู่นำ อย่าสิว่านั่นว่านี่ เพิ่นอยากอยู่นำซุมื้อพู้น เพิ่นแฮ่งอยากเลี้ยงซุมื้อพู้น เอามาให้เพิ่นเลี้ยงแหน่ แม่นบ่พี่น้อง อย่าดราม่าให้เพิ่นหลาย ว่าเพิ่นบ่ไปรับลูกรับเต้าเวลาเพิ่นไปกรุงเทพน่ะ ห่าลางเทื่อเพิ่นก็ไปงานไปงาน คันเวลามีชั่วโมงสองชั่วโมงเห็นบ่นี่ก็ยังไปเอามาเลย เลาล่ะดูแลลูกดีกะด้อกะเดื้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่น